สวัสดีครับผมนายแพทย์ชัยวุฒินะครับสำหรับวันนี้จะพูดถึงเรื่องความสกปรกเป็นสาเหตุของสิวใช่ไหม หลายคนสงสัยนะครับ คิดว่าคนเป็นสิวทุกคนเป็นคนสกปรกนะครับ อันนี้ต้องมาแจกแจงให้ละเอียดว่า ลักษณะสกปรกนั้นเป็นแบบไหนเปื้อนอะไรมานะครับ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างเป็นข้อๆนะครับอย่างข้อแรก หากความสกปรกนั้นเกิดจากการเปื้อนดินเปื้อนทรายโคลน สีที่ใช้ในงานศิลปะพวกแป้งกาวนะครับ น้ำหอมระเหยต่างๆน้ำปรุง พวก อุปกรณ์เครื่องปรุง อาหารในครัวนะครับ ซอสซีอิ๊วอะไรต่างๆหรือว่าอาหารที่เราทาน พวกแกงพวกอะไรนะครับที่มันเลอะเทอะขนมนะ หรือว่าพวกน้ำยาทำความสะอาดแชมพูสบู่ยาสีฟัน เหล่านี้นะครับ โอกาสทำให้เกิดสิวนั้นแทบไม่มีนะฮะน้อยมากแทบไม่มีนะครับ ทีนี้ความสกปรกชนิดที่2ก็คือ ลักษณะของการเปื้อนจากการสัมผัส ไปสัมผัสคนที่เป็นสิวโดยเฉพาะคนที่เป็นสิวหลายระยะกระจัดกระจายทั่วๆมีตุ่มหนองมีเลือดมีน้ำเหลืองซึมนะฮะ หรือว่าคนที่เป็นเชื้อราบางชนิด นะฮะสัตว์เลี้ยง ที่เป็นโรคผิวหนังบางชนิด อันนี้มีโอกาส เป็น สิวมากกว่าความสกปรกชนิดที่1บางคนก็ชอบใช้เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายหมวกถุงเท้าถุงมือผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดหน้า พวกเครื่องนอนนะครับหมายถึงพวกหมอนพวกผ้าห่มผ้าปูที่นอน อุปกรณ์ที่ใช้ในการแต่งหน้าแปรงพับต่างๆอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำผม หวีมีดโกน นะครับ ที่ชอบใช้ร่วมกันกับคนอื่น อันนี้จะมีโอกาสเป็นสิวมากกว่าความสกปรกชนิดที่1เช่นกันนะครับ ประการสุดท้าย เป็นความสกปรกชนิดที่3ที่มีโอกาสเป็นสิวมากที่สุดก็คือ นิสัยที่ชอบหมักหมม ไม่ชอบ ล้างมือ เวลามือไปสัมผัสสิ่งต่างๆมาแล้วมาแตะผิวกายผิวหน้า ไม่ชอบล้างหน้าปล่อยให้หน้ามันๆไว้อย่างนั้นทั้งวันนะฮะ ไม่ชอบสระผมหลายๆวันถึงจะสระผมสักครั้ง ทำให้หนังศีรษะมันเยิ้มนะครับ เหล่านี้ มีโอกาสที่ทำให้เกิดสิวมากกว่าชนิดที่1และ2นะฮะ นอกจากนั้นคนที่ไม่ชอบซักล้าง ก็คือ เสื้อผ้าชอบใส่ซ้ำๆพวกถุงมือถุงเท้าหมวก ผ้าเช็ดเนื้อเช็ดตัวต่างๆพวกชุดนอนต่างๆเครื่องนอน นะครับไม่ชอบ ที่จะซักล้าง ก็จะมีโอกาส เป็นสิวมากกว่าความสกปรกชนิดที่1และที่2เช่นกัน ในคนที่สกปรกสุดๆไม่เป็นสิวก็มีแต่พบได้น้อยมาก และเมื่อเป็นสิวแล้วก็จะเป็นรุนแรงกระจายไปทั่วร่างกายได้ง่ายรักษายาก ในคนที่สะอาดสุดๆไม่เป็นสิวพบได้มากกว่า เวลาเป็นสิวแล้วความรุนแรงน้อยกว่าการกระจายการรักษาอะไรง่ายกว่านะครับ สุดท้ายนี้ฝากไว้นะครับ คนเป็นสิวทุกคน ไม่ใช่คนสกปรกเสมอไป แล้วก็คนที่สะอาดทุกคน จะไม่เป็นสิวอันนี้ก็ไม่ถูกต้องเช่นกันนะครับ รักษาสิวจนท้อใจอย่าเพิ่งหมดหวังลองใช้ผลิตภัณฑ์หมอชัยวุฒิดู สำหรับวันนี้สวัสดีครับ